สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า สวนมาสวนกลับไม่โกงนะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับประลองหมากรุกไทยนะครับ ก็จับคู่นะครับมาเจอกับท่านหมูเด้งนะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้งนะครับ 1,544 คะแนนเป็นหมากสีดำนะครับ ไก่เก้าฟ้ามาด้วยม้าซ้ายครับ ปะทะม้าเทียมนะครับม้าเทียมมาตรฐานครับจังหวะนี้ก็กินตัดเข้าไปก่อนนะครับ ก็ม้าซ้ายครับของไก่เก้าฟ้าครับก็เป็นม้าซ้ายในเชิงเล่นหน้าเบี้ยมากกว่านะครับเป็นเชิง รับนะครับเอาเปรียบกันนิดนึงครับจังหวะนี้ก็แทงเบี้ยขึ้นไปเพื่อเอาเปรียบทรงเบี้ยนะครับเบี้ยนอกเบี้ยในคู่ต่อสู้ยกม้าขึ้นมาเราไม่สนครับเรากินตัดเข้าไป กินเบี้ยในขึ้นไปก่อนคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินขึ้นมาก็เสริมโคนขึ้นไปสู่กลางกระดานนะครับ คู่ต่อสู้เก็บขุนเข้าป้อมนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ยังไม่เลือกที่จะเก็บขุนนะครับเพราะว่าถ้าเราเก็บขุนไว้ใต้ม้าเนี่ยอาจจะโดนนะครับเรือนะครับของสีดำมาส่อง sniper ส่องขุนนะครับทำให้เราต้องว้าวุ่นใจครับ นะครับ ม้าซ้ายนะครับของไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าซ้ายแบบไม่ใช่บุกนะครับ ม้าซ้ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวบุกนะครับ ข้อเสียของม้าซ้ายนะครับถ้าเราบุก นะครับแล้วเราทำคู่ต่อสู้ไม่ชัดเจนนะครับขุนของเราจะไม่นิ่งครับ ก็จะต้องหนีไปหนีมาครับ จังหวะนี้เราก็ ขยับเรือนะครับเกาะเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ในอนาคตก็อาจจะนำโคนนะครับ ขึ้นไปจับกินเบี้ยแล้วก็ไล่ม้าครับเพื่อจะได้กินม้าครับจังหวะนี้คู่ต่อสู้ ก็พยายามนะครับตีเบี้ยคู่ขึ้นมา ทางด้านปีกซ้ายของเรานะครับ จะ มาทำลายม้านะครับ ม้าซ้ายแล้วก็ไม่สนใจครับไปขึ้นไปก่อนครับนำโคนไปไล่ม้าคู่ต่อสู้ไม่ตกใจครับ ไม่ตกใจก็ถอยม้ากลับมาก่อนครับ เดี๋ยวเราจะดันเบี้ยริมขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะตีเบี้ยตรงกลางครับเอาเม็ดขึ้นอ่ะคู่ต่อสู้กินแบบนี้เราก็ต้องใช้ม้ากินขึ้นไปครับนะครับม้าเราจะได้ขยับขยายได้ครับอาจจะโดนโจมตีเบี้ยครับมาจริงๆด้วยครับเรือของสีดำครับ ท่านหมูเด้งนะครับก็เอาเรือมาจับครับ ดีที่สุดแล้วนะครับก็ต้องใช้ขุนนะครับขุนไปผูก ถ้าใช้เรือผูก โดนรอยเบี้ย ไม่ดีครับนะครับขุนผูกดีกว่าโคนของสีดำมาแบบนี้ก็กินตัดเข้าไปก่อนเลยครับ ตัดครับโคนตัวเก่งนะครับคนตัวนี้สามารถไหลขึ้นมายืนอยู่หน้าแท่นหน้าเบี้ยเรานะครับ เราก็จำเป็นต้องตัดเสียก่อนนะครับตัดไฟเสียก่อนต้นลมนะครับจังหวะนี้ก็กินตัดม้าไปเหมือนกันครับนะครับก็มีม้าคนละตัวเท่ากันครับ อยากจะหลบขุนนะครับแต่ตอนนี้ยังหลบไม่ได้ครับก็ต้อง ย่อเรือขึ้นไปครับนะครับนำเรือขึ้นไปนะครับเรือกอไก่ขึ้นไปผูกเบี้ยนะครับ แล้วก็สกัดนะครับเบี้ยสีดำด้วยในตัวนะครับไม่ให้หงายนะครับ แต่นี้น่าจะดีที่สุดนะครับ คู่ต่อสู้จะระเบิดเบี้ยขึ้นมาไหม ก็ขอไตร่ตรองนิดนึงครับเอาเรือไปผูกเบี้ยก่อนดีกว่าครับ ยังบุกไม่ได้ครับเพราะว่าโดนเรือนะครับ ประกบคู่แบบนี้นะครับ สองครองครับ คู่ต่อสู้เลือกที่จะระเบิดเบี้ยมาแบบนี้ก็ได้จังหวะครับกินตัดเข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเชิงเบี้ยนะครับเบี้ยคู่ของไก่เก้าฟ้าก็ยังคงยืน ตระหง่าสวยงามเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ได้แท่นด้วยนะครับ แท่นเบี้ยนะครับ ของสีดำครับเบี้ยเดี่ยวตรงกลางนะครับ อนาคตเดี๋ยวเราจะนำเม็ดนะครับไปต่อยโคนนะครับ ทำให้โคนของสีดำต้องเสียตำแหน่งถอยหลังกลับไปนะครับ จังหวะนี้ก็เป็นตาของสีดำเดินครับ ขยับขุนมานะครับ อุตส่าห์นำขุนมาอยู่ตรงกันแล้วนะครับในตำแหน่งของขุนพึ่งใบบุญนะครับคู่ต่อสู้ก็หนีเราไปซะแล้วนะครับจังหวะนี้ก็ไล่โคนไป โคนถอยหลังกลับไป เอาม้าไปรุกตักทีนะครับปักเข้าไปหนึ่งดอกครับบอกเพื่อนกันครับ รุกหยอกๆนะครับ เพื่อนึกว่าจะหนีกลับไปหลังเม็ดครับเราก็จะกินสองนะครับ จังหวะนี้ ถอยมากลับมาครับนะครับกลับมาตั้งทรงนะครับ ตั้งทรงตั้งหลักนะครับ กลับมา ในอนาคตอาจจะไปไล่เรือนะครับก็ต้องดูจังหวะกันอีกทีครับ มีโอกาสเราก็ปูเบี้ยขึ้นไปนะครับ ตา <coughs> หรือว่าจะถอยมาริมกระดานถอยกลับมาที่เดิมดีกว่าครับ ถอยมาริมกระดานก็ทำอะไรยังไม่ได้นะครับ ไปลุกให้โคนกินก็ได้เบี้ยขึ้นไปสูงเฉยๆครับ คู่ต่อสู้ยกม้ามาโจมตีบ้างนะครับ เราก็ต้องแก้ปัญหาครับเบี้ยริมเป็นจุดอ่อนเราก็ นำเรือไปผูกครับจะเห็นได้ว่าครับเบี้ยริม1ตัวนะครับสามารถสกัดเบี้ยของสีดำได้2ตัวนะครับ ก็เป็นเชิงเบี้ยครับเป็นเชิงเบี้ยนอกเบี้ยในครับจังหวะนี้ คู่ต่อสู้พยายามละลายตัวนะครับเอาเม็ดมาต่อเพื่อจะเปิดหน้าบ้านครับจังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็สวนครับ สวนโดยการยกม้าไปจับเรือนะครับ เรือของสีดำมีปัญหาครับ สีดำจะทำยังไงครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ได้กินครับได้กินอาจจะโดนกด เราผูกม้านะครับไม่มีปัญหาอะไรครับคู่ต่อสู้เอาเรือมากดจริงๆครับ ก็ทิ้งเบี้ยครับ ทิ้งเบี้ยจุดอ่อนครับเพราะว่าเราผูกนานๆก็ไม่ดีครับ นะครับเราก็เป็นเชิงรุกบ้างนะครับคู่ต่อสู้ ใช้เรือมากดกินม้าเราก็ทิ้งเบี้ยกินเบี้ยผูกม้าครับไปในตัว เรามาดูกันต่อครับ คู่ต่อสู้ถามว่าทำไมเล่นเก่งจังนะครับ ท่านหมูเด้งนะครับก็เลยตอบไป ครับครับนะครับ ขอบคุณครับอะไรประมาณนี้นะครับคู่ต่อสู้ก็เลือกกินเราเหมือนกัน จังหวะนี้รุกไปก่อนครับนะครับได้จังหวะที่รุกก็ต้องรุกนะครับรุกปักกันเป็นหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ จะมีจังหวะเม็ดกิน มาเรามีปัญหากิน ตัดโคนไปเลยครับนะครับเพื่อไม่ให้เสียจังหวะทีเดิน ทีเข้าทำนะครับ อย่างไรคู่ต่อสู้ใช้เม็ดกินกลับไปแล้วก็ยัง นำเรือนะครับนำเรือมาปลูกเม็ดได้นะครับอ้าวคู่ต่อสู้กินสวนมาครับ สวนมาก็จะมี มารุก ปิดตาเรือ เอาโคนกิน เอาโคนกินม้ากินกิน2 1รุก เราหลบ เราจะมีเป็นต่อม้าหนึ่งตัวนะครับ ก็โอเคครับนะครับ คู่ต่อสู้กินสวนกันมาแบบนี้นะครับ ก็ ไม่อยากทิ้งโอกาสครับเรือสองลำนะครับอยู่ หน้าบ้านของสีขาวนะครับก็พยายามที่จะบุกนะครับ เรามาดูกันต่อครับว่าสีดำมีแต้มอะไรครับ สีดำใช้ม้ากินสวนมาแบบนี้นะครับ โอ้ถอยโคนกลับไปกินไม่ได้ครับขุนก็กินไม่ได้ ครับจะกินเบี้ยแล้วกินโคนฟรีด้วยครับให้เหลือม้าเท่ากันครับ แต่คู่ต่อสู้จังหวะนี้ลืมคิดไปนิดนึงนะครับไก่เก้าฟ้าสามารถใช้ม้านะครับ อาชาไร้เงานะครับม้าไปรุกนะครับปิดครองเรือนะครับ ที่ส่อง sniper มาหาขุนเราครับรุกปักไปหนึ่งดอกเรายอมเสียม้าครับกับเรือ2-1ครับถ้าขุนติดมานะครับ แต่เราจะถอยโคนมากินม้าก่อน ถอยโคนมากินม้า ก็จะเป็นต่อโคนหนึ่งตัวครับนะครับ เป็นต่อโคนหนึ่งดอก ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขุนเราก็สามารถหลบไปอยู่หลังโคนได้นะครับโคนดันขึ้นไปก็ผูกกับเบี้ยเรียบร้อยอ้าวคู่ต่อสู้ ตัดสินใจนำเรือกินม้านะครับเพื่อจะเก็บม้าไว้ใช้งานนะครับ จังหวะนี้จะไปตาไหนครับม้าสีดำนะครับ ถอยหลังกลับมารุก ไปไปมามาไก่เก้าฟ้าเป็นต่อเรือหนึ่งลำครับ โอ้โหนะครับ แบบนี้ก็ติดเรือเลยครับ นะครับ เราเป็นหนูไม่กลัวน้ำร้อนครับ เราติดเรือไปเลยครับ นะครับ คู่ต่อสู้ก็เอาเรือกินเบี้ยก็ยอมสละไปเลยนะครับ เอาเรือมากด นะครับ ในอนาคตก็อาจจะไปรุกนะครับ ทำการรุกจนต้องถอยม้านะครับ ถอยม้ามากันคู่ต่อสู้รุกแบบนี้ ขุนติดม้าไปอีกครับนะครับ2ติด3ติดเลยทีนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านและผู้เล่นด้วยนะครับ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ รับฟังหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube ก็ดีครับ ทาง TikTok ก็ดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกัน เป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า คลิปหน้า สวัสดีครับ